สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พามาดูไม้ใบสวยๆนะคะ ต้นนี้คือเสน่ห์จันทร์ เสน่ห์จันทร์โกเมนค่ะ มันจะคล้ายๆกับเสน่ห์จันแดงนะคะ แต่จันแดงจะใบเรียวแหลมกว่า จันโกเมนจะใบมนค่ะ ตรงนี้ก็จะชิดกันนะคะ ตัวนี้จะแปลกอย่างหนึ่งค่ะ ปลูกไว้ในที่ร่มนะคะ แต่ว่าเธอมีความด่างนิดๆค่ะ ด่างไม่เยอะค่ะ ขอบจะออกเหลืองๆนะคะ เหลืองๆขาวๆค่ะ ออกประมาณ5ใบนะคะ นะคะ ตอนแรกนึกว่าโดนแดดหรือเปล่า ทำไมออกเหลืองๆ แต่ไม่ใช่นะคะ เพราะว่าต้นนี้ตั้งอยู่ใต้ร่มค่ะ โดนแดดนิดๆค่ะ ลำไรตอนเช้าตู่ โดนแดดเฉพาะตอนเช้านะคะ ว่าตัวนี้ไม่ได้โดนแดดมาก ก็คือน่าจะเกิดจากที่ใบเขาด่างเองค่ะ จะด่างเฉพาะที่ขอบนะคะ ด่างเฉพาะที่ขอบค่ะ ใบที่หนึ่งที่ด่าง ใบที่สองนะคะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะ ด่างเฉพาะที่ขอบนะคะ สังเกตเฉพาะที่ขอบค่ะ ด่างเฉพาะที่ขอบเลยค่ะ เธอจะสวยมากเลยค่ะ จันโกเมนจะออกก้านสี แดงฉ่ำๆนะคะแดงเข้มๆแล้วตรงใบตรงนี้ตูดตรงนี้จะชิดกันค่ะใบก็จะเป็นมนๆนะคะ ถ้าเป็นจันเสน่ห์จันแดงใบจะเรียวแหลมๆค่ะ ใบนี้เริ่มด่างค่ะเริ่มด่างออกเหลืองๆเขียวๆสังเกตเหลืองๆเขียวๆนะคะ ตอนแรกก็นึกว่าเธอ โดนแดดค่ะไปไปมามามานั่งสังเกตเอ้ยไม่ใช่เขาเริ่มด่างเองของเขาค่ะ เพราะว่าสีด่างมันไม่ได้โดนแบบโดนแดดค่ะด่างแบบสวยค่ะด่างแบบสมบูรณ์นะคะ สวย สวยมากเลย คลิปนี้ ให้ชมเสน่ห์จันทร์โกเมนนะคะเดี๋ยวคลิปหน้าจะเอาต้นอะไรมาให้ชมรอติดตามนะคะ กดไลค์ กดถูกใจกด Subscribe ให้ด้วยนะคะดูคลิปหน้า จะให้ดูต้นอะไรมาติดตามนะคะคลิปนี้สวัสดีค่ะ